สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Daddy Lada กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับ Daddy Lada มาพร้อมกับหนังสติ๊กกระดาษนะครับ นี่นะครับ ยิงได้แบบนี้เลยนะครับ ติวโอ้โห นี่นะครับ พร้อมกระสุนกระดาษนะครับ ที่สามารถยิงได้จริงนะฮะ ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Daddy Lada ด้วยนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ให้เพื่อนๆนะครับ เตรียมกระดาษ A4 นะครับ ทั้งหมดนะครับ 6 แผ่นนะครับ นี่นะครับ เราใช้ 6 แผ่นนะครับ จากนั้นนะครับ จัดเรียงกระดาษนะครับ ให้เสมอกันนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใช้ไม้บรรทัดนะครับ วัดบริเวณมุมซ้ายและขวานะฮะ ประมาณ2เซนติเมตรนะครับ2เซนติเมตรบวกลบนะครับ เกินได้ขาดได้นะครับ แต่อยู่ในช่วงประมาณ2เซนติเมตรนะครับ จากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เราพับด้านล่างนี้ไปเลยนะฮะ พับไปเสมอกับบริเวณที่เราวัดไว้นะครับผม เล็งให้ตรงนะฮะ เมื่อตรงแล้วเรารีดให้เรียบนะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับเราจะพับเข้าไปอีกนะครับ4ทบด้วยกันนะครับนี่ทบที่2นะฮะ อีก1ทบ ทบที่3นะครับ อีก1ทบ ทบที่4นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใช้กรรไกรนะฮะ ตัดนะครับ บริเวณเสมอกับส่วนที่เราพับเข้ามานะครับ เข้าไปประมาณ2เซนติเมตรครึ่งได้นะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้Daddy Lada กะเอานะครับถ้าใครอยากเป๊ะก็ใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับ ประมาณ2เซนติเมตรครึ่งนะฮะ ตัดเข้าไปเลยนะฮะ นี่นะครับ เราจะได้ลักษณะนี้นะครับ รีดกระดาษให้เรียบนะฮะ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราใช้หนังยางวงใหญ่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาทำการยืดยางก่อนนะฮะ ทำการยืดยางให้ยางมันคลายออกก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ตึงมากนะครับ เพื่อนๆนวดยางเข้าไปนะฮะ นี่นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะคล้องยางเข้าไปบริเวณที่เราตัดนะฮะ ตรงนี้พยายามเอามือกดไว้ให้ชับนะครับ เพราะกระดาษมันจะยู่นะฮะ บางทีกระดาษเราไม่แข็งพอมันยู่นะฮะเพื่อนๆ นี่นะครับ เรากดไว้ให้ชับนะครับ เมื่อได้แบบนี้นะครับ หนังยางเข้าไปอยู่แบบนั้นแล้วนะครับ ให้เราพับเข้ามาอีกทบหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ แล้วพับอีกทบหนึ่งนะฮะอีกทีหนึ่งนะฮะจากนั้นก็เปิดออกนะครับเพื่อนๆจะอยู่ในลักษณะนี้นะฮะต่อไปนะครับเราจะใช้กรรไกรตัดนะครับในส่วนที่เหลือเนี่ย ตัดไปเลยนะครับให้มันเหลือไว้ประมาณเซนครึ่งนะฮะเพื่อนๆเพื่อเราจะติดเทปใสนะฮะ แปะเข้าไปกับในส่วนของหนังสติ๊กกระดาษนี้นะฮะ หนังสติ๊กนี้ทำง่ายนะครับเพื่อนๆทำตาม Daddy Lada ได้เลยนะครับ รับรองใครเห็นเนี่ยเป็นต้องสงสัยนะครับโอ้โหได้แต่ใดมานะฮะแนะนำเพื่อนบอกเพื่อนต่อนะครับให้มาติดตามและดูช่อง Daddy Lada นะครับจะมีของเล่นสนุกๆแบบนี้ ในทุกๆวันนะฮะนี่นะครับเมื่อเราได้แบบนี้นะครับต่อไปใช้เทปใสนะฮะ เพื่อความง่ายนะครับติดเข้าไปตรงกลางก่อนนะครับเพื่อนๆ เผื่อผู้ปกครองท่านใดทำให้ลูกให้หลานเล่นนะครับ เฟี้ยวมากเลยครับ ไม่ยุ่งยากเหมือนหนังสติ๊กจริงด้วยนะครับไม่ต้องเหลาไม้นะฮะ แถมหนังสติ๊กจริงอันตรายด้วยครับ อันนี้กระสุนไม่แรงมากนะครับ แต่พอยิงแก้วตกนะฮะยิงตุ๊กตาตกนะฮะ ยิงตูดเพื่อนก็แดงนะครับ นี่นะครับติดเทปใสทั้งสองฝั่งนะฮะ ใครถนัดติดทีเดียวก็ได้นะครับลากยาวไปเลยนะฮะ แต่อันนี้Daddy Lada ติดทีละครึ่งนะฮะ เพื่อความง่ายนะครับ เพราะเทปใสนะครับมันชอบมาพันนิ้วเรานะครับ นี่นะครับ ติดไปแบบนี้นะครับแล้วพาไปด้านหลังด้วยนะครับเพื่อความแน่นหนานะครับเมื่อได้กระดาษในลักษณะนี้แล้วนะฮะต่อไปนะครับเพื่อนๆเราจะพับครึ่งนะฮะ นี่นะครับ ทำมือในลักษณะนี้นะครับ เรากดนะครับอันนี้ต้องดัดนะครับดัดกระดาษเพราะดาษมัน6แผ่นมันจะแข็งนะฮะ พับครึ่งเข้ามาเลยฮะ นี่นะครับพับครึ่งแล้วดัดนะฮะดัดดัดดัดนะครับบีบบีบนะครับใช้แรงนิดนึงนะฮะ โอ้ภูมิใจนำเสนอมากครับสำหรับของเล่นพื้นบ้านพื้นเมืองฮะหนังสติ๊กกระดาษนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำในส่วนของก้านนะครับ เราก็จะพับก้านทั้งสองข้างนะครับพับลงมานะฮะ พับลงมาเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ พับมาให้เสมอกับในส่วนของด้ามจับเลยนะฮะ สังเกตปลายด้วยนะครับ ปลายนะครับจะเกินส่วนด้ามเข้ามานะครับเพื่อนๆนี่นะครับจะเป็นรูปตัว M แบบนี้เลยนะฮะ ต้องดัดให้ได้ลักษณะนี้นะครับมันถึงจะสมบูรณ์แบบนะฮะ นี่นะครับก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับในส่วนของหนังสติ๊กกระดาษนะครับ เพื่อความสวยงามและความแน่นหนานะครับเราก็ติดเทปใสเข้าไปอีกนะฮะ นี่นะครับเก็บรายละเอียดเก็บงานนะครับ เพื่อความประณีตนะครับและความแข็งแรงนะฮะของหนังสติ๊กของเรานะฮะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Daddy Lada ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย จะมีของเล่นที่สนุกสนานเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะจะได้ไม่พลาด ทุกการรับชมเลยนะฮะ ต่อไปนะครับเราจะมาทำในส่วนของกระสุนนะฮะกระสุนก็ใช้กระดาษที่เหลือเนี่ยนะครับเราไม่ทิ้งนะครับ เราเอามาพับนะครับพับนี่นะครับประมาณนะครับ 0.5 เซนติเมตรนะครับ ประมาณครึ่งเซนนะครับพับไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ15ทบนะครับเพื่อนๆเราจะได้กระดาษที่แข็งพอดีนะฮะ น้อยกว่านั้นก็จะอ่อนไปนะครับเยอะกว่านั้นก็จะแข็งเกินไปนะครับประมาณ15ทบนะครับ Daddy Lada คำนวณมาแล้วนะฮะ นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับให้เราตัดนะครับ เหลือไว้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อเราจะเทปใสติดให้มันแน่นหนานะฮะ นี่นะครับเทปใสติดเข้าไปอีกทีนะฮะ เพื่อความแน่นหนานะครับกระดาษที่เหลือนี้ก็ทำกระสุนได้เยอะเลยนะครับเพื่อนๆ เราใช้ทุกส่วนของกระดาษจริงๆนะครับไม่ทิ้งไม่ขว้างนะฮะ นี่นะครับแล้วก็พับครึ่งหนึ่งนะฮะ นี่เฟี้ยวมากเลยฮะเราก็จะได้กระสุนลักษณะนี้เลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวมาทดสอบยิงเลยนะฮะ นับ1ถึง100นะครับเตรียมนะครับ1 2 3โอ้โหนี่นะครับแรงจริงๆมองไม่เห็นกระสุนเลยนะครับหายวับไปในพริบตานะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆสำหรับหนังสติ๊กกระดาษนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 10,000 ไลค์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ